ได้บอก ได้สอนก็คือโดยชี้ทางออกบอกทางให้ ก็ต้องก็ใช้ ท่านก็ต้องใช้สังขารนี่แหละ คือใช้คำพูดหรือว่าเปรียบเทียบเป็นอุปมาคือคำอุปมาอุปมาเปรียบเทียบแบบนั้นแบบนี้ ท่านจึงเปรียบเทียบในสำนวนโวหารที่มากมาย แล้วผู้คนก็คิดว่านั่นแหละที่คือที่ที่พระเจ้าท่านพูดนั่นแหละมันถูกต้องแล้ว มันถูกต้องถูกต้องก็คือท่านพูดถูกอยู่แล้วแหละ แต่ไปยึดแบบนั้นน่ะโดยที่ไม่ไปสอบสวนค้นหาความจริงโดยที่ไม่เข้าใจเองมันผิดตรงมันก็ผิดตรงที่ผู้ที่ไปยึดนั่นแหละ คือฟังแล้วก็เชื่อไปเลยอย่างเงี้ยโดยที่ไม่มีปัญญาไปรู้เห็นจริงก็ยึดตามนั้นน่ะ มันจึงมีการเอาคำของพระพุทธเจ้ามาทำมาหากินกันเยอะนี่อย่างเงี้ยนี่ไงก็คือ พระเจ้าตรัสไว้งี้ไงในพระไตรปิฎก ไม่เชื่อพระเจ้าจะเชื่อใคร นี่ก็นี่แหละก็คือมันก็เป็นยึด สุดโต่งเงี้ยถ้าหากว่าใครพูดแบบภาษาบ้านเราสำนวนไทยๆมันผิดทั้งหมด ถ้าไม่พูดตาม แบบนั้นมันผิดเห็นไหม ก็สุดโต่งเช่นกัน แต่ไม่ไม่ใช่ว่า เอ่อพูดแบบนั้นแล้วจะพูดภาษาธรรมนั้น จะไม่ตกนรกไม่ใช่นะ มันอยู่ที่ใจนะใจก็คือ มันร้อนรุ่มมันเป็นโทสะ มันไม่พอใจคนอื่นนี้ทำไมคนนั้นเป็นนี้ทำไมทำไมไม่เอาตามพระพุทธเจ้าเนี่ยไปเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว โทสะกินเรียบ ยินดีขึ้นมา ก็ราคะกินเรียบ ถ้าจมอยู่งั้นนะมันก็จะไปไหนนะ <coughs> นี่แหละเพียงแค่ พูดธรรมะได้ โวหารที่ไพเราะสละสลวยจำมามัน มันจึง ยังไม่ใช่สิ่งที่ควรเชื่อ เพราะกาลามาสู่ก็บอกไปแล้วพระเจ้าท่านก็บอกไปแล้วกาลามา ได้ยินได้ฟังมาอย่าเพิ่งเชื่อหรือผู้ผู้นั้นพูดน่าเชื่อถือก็อย่าเพิ่งเชื่อแม้แต่ผู้นั้นเป็น เป็นสมณะเป็นครูตนเองก็อย่าเพิ่งเชื่อ ต้องรู้เองมันเหมือนกับว่า อ่า คือ ถ้าหากว่า ยังไม่เคยกิน ยังไม่เคยกิน ส้มตำหรือว่าผัดกะเพรา จานเนี้ยจะไปบอกว่ามันอร่อยมันก็ไม่ได้ หรือถ้าหากว่าไม่เคยกินอะไรสักอย่างแล้วจะไปตัดสินว่ารสชาติอย่างนี้เลยก็ไม่ได้ ส้มตำยังไม่กินก็บอกว่าอร่อยแล้ว เผ็ดแล้วเปรี้ยว ไม่อร่อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ คือนั่นแหละเขาเรียกว่าตัดสินไปแล้วเนี่ย หรือเขาพูดเขาพูดมาเขาพูดมาว่า เฮ้ย อาหารตามสั่งร้านนั้นอร่อยนะ กะเพราไข่ดาวกะเพราหมูสับอร่อย ก็ไปเชื่อแล้วเงี้ยไปยึดเอาแล้วก็คือว่าอ้าวเพื่อนว่าเชื่อกูก็ว่าเชื่อ เชื่อตามเพื่อนเงี้ยแล้วก็ยึดเอาว่า ว่ามันอร่อยใครเขาบอกว่าไม่อร่อยแล้วเออก็คือเถียงกันอย่างเงี้ย นั่นแหละมันคือมันก็มีเยอะแยะมากมาย ก็คือในกาลามาสูตรพระพุทธเจ้าท่านกันไว้หมดนั่นแหละ ท่านกันไว้หมดแล้ว แม้แต่ คือบางคนก็ยึดของพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังไปเคี่ยวเข็ญว่าไม่เชื่อพระเจ้าแล้วจะเชื่อใครนี่ไง ก็พานคนอื่นเขาไปหมดที่ไม่ไม่ไม่พูดไม่เชื่อพระพุทธเจ้านี่เห็นไหม คือไม่ใช่ว่าเขาไม่เชื่ออะไรยังไงหรอกบางคนมันขึ้นอยู่กับปัญญาแม้แต่ผู้พูดเองปัญญาไม่ถึงก็ยังเอาคำของพระเจ้ามาหากินก็แย่เหมือนกันนะ นี่แหละปัญหาของ เอ่อคน คนศึกษาธรรมะอุปทานนี่แหละสำคัญ อุปทานนี่แหละคือสิ่งที่พระเจ้าท่านให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจ การยึด ยึดในสำนวนภาษายึดในโวหารยึดในภาษาธรรม ยึดในความเห็น ยึดที่ได้ยินได้ฟังมายึดที่เห็นไหม คนคนที่ ตนเองเคารพนับถือพูดอย่างเงี้ย ก็ผิดเท่านั้น มันผิดที่ที่ยึดเนี่ยที่ไปเชื่อนี่แหละที่เรามักจะพูดบ่อยๆ ความเชื่อนะเรื่องความเชื่อ ให้ระวัง นั่นแหละที่ครูบาอาจารย์ท่าน บอกสอนศิษย์ ท่านถึงไม่ เอ่อไม่สนับสนุนให้ลูกศิษย์ไปอ่านไปฟังเยอะ ท่านไม่สนับสนุน เพราะมันจะเป็น สัญญาคือมันจะเป็นการจับมันจะเป็นการ คือสัญญาน่ะ มันจะเป็นขันธ์ห้าขึ้นมา มารบกวน รบกวน รบกวน ปัจจุบันธรรมน่ะ รบกวนที่รู้ที่เห็น เพราะมันจะตีเทียบที่ได้ยินได้ฟังมา อ่านเจอมาอย่างนั้นอย่างนี้ได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้ครูบาอาจารย์ว่าอย่างนั้น ที่เราเห็นมันจะไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันจะ คือมันจะทะเลาะกันเอง คือมันจะใครขยับมันจะขัดแย้งกันเอง ง่ายๆก็คือ มันก็อุบาทอยู่ข้างในนั่นแหละ อุบาทอยู่ข้างในหมายถึงว่าขัดแย้งเองอยู่ข้างใน ไอ้ขัดแย้งนั่นแหละเขาเรียกว่า คือความอุบาท หรืออุปัตถวะ ความขัดแย้ง ครูบาอาจารย์ท่านถึง บอกให้ลูกศิษย์เนี่ย ให้ไล่ให้ไปปฏิบัติ แล้วแล้ว พอมีสภาวะอะไรที่มันเขาสงสัยก็ถึงให้มาถาม นี้ถามก็ไม่ให้ถามเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ คือถามเนี่ยก็คือท่านไม่ให้เอาสัญญาที่ไปรู้เห็นนู่นนี่มาถามแต่ให้เอาข้อสงสัยนั่นแหละ ธรรมที่มันผุดขึ้นนั่นแหละมันคือสภาวะที่มัน มันติดขัด มาถามแต่ท่านไม่ใช่ว่า จะให้ยินดีให้ถามนะเอ้าอยากรู้อะไรถามมา คือถามมาได้ทั้งหมดคือไม่ใช่อย่างนั้นเพราะมันจะเป็นการเสียเวลา ท่านเพราะว่าท่านก็ คือครูบาอาจารย์ที่ท่าน ท่านถึงมรรคถึงผลเนี่ยท่านรู้เห็นโทษภัยท่านถึงไม่ ไม่อยากให้ลูกศิษย์มามัว ติดอยู่กับของพวกนี้ ติดอยู่กับความสงสัยความอยากรู้อยากเห็นนู่นนี่นั่นได้ยินได้ยินได้ฟังนู่นนี่นั่นมา แล้วก็เอามาขบมาคิดเนี่ยคือมันก็กลายเป็นว่า เป็นปัญหาขึ้นมาขัดขวางทาง ขัดขวางทางธรรม ก็กลายเป็นว่าคิดเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคิดกันไปอีกก็เพราะว่าไปหลงเรื่องที่คิดว่าเป็นจริงเป็นจังมันก็เป็นโน่นน่ะ สงสัยไปแล้วคอยตามมาแล้วเป็นเรื่องราวในจิตในใจไปแล้ว ถ้าหาว่ารู้ว่ากำลังสงสัยรู้ว่ากำลังคิดมันจะไม่ไปเป็นเรื่องเป็นราวมันจะตัดของมัน มันจะมาอยู่ที่นี่ไหนก็คือแค่รู้อารมณ์ความคิดตัวเอง มันก็จะเห็นอะไรก็ไม่รู้แหละอารมณ์พวกอารมณ์ความคิดนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่อะไร ก็อย่างที่เคยบอกมันไม่ใช่อะไรแต่มันเป็น อะไรที่ถูกรู้นั่นแหละอย่างเงี้ยเป็นเพียงสิ่งถูกรู้ ถ้าเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นไปมันก็เป็นเรื่องเป็นราวก็เป็นอุปทานที่จะ เห็นชัดเห็นชัดขึ้นมาจะรู้เห็นชัดขึ้นมา บอกว่า รู้เห็นอะไรก็จะพยายามจะไป ใส่ชื่อมันครูบาอาจารย์ท่านก็บอกว่าอย่าไป อย่าไปวิตกวิจารณ์มัน อย่าไปวิตกวิจารณ์อย่าไป อย่าไปค้นหา เหตุและผลมันเลย รู้แล้วก็แล้วไปรู้เห็นอย่างนั้นปล่อยไป เวลามันเข้าใจไหมจะเข้าใจปิ๊งของมันขึ้นมาเลยนะ เวลามันเข้าใจมันก็เข้าใจขึ้นมาแบบ อย่างนั้นแหละ มันไม่มีใครทำให้มันเข้าใจ เวลาไม่เวลามันจะเข้าใจมันก็ ก็เข้าใจของมันไปเลย คือภูมิจิตภูมิธรรมนี่แหละแต่ละคนมันถึงไม่ไม่เท่ากัน ไม่ไม่เท่ากันจะไปยัดเยียดอะไรให้ใครไม่ได้ ก็คือผู้ ผู้พูดก็ต้อง คือก็ต้องวางใจให้เป็น วางใจให้เป็นผู้ฟังนี่แหละก็คือก็ต้องเข้าใจ ก็ต้องพยายามทำความเข้าใจในแต่ละคำฟังฟังให้มันได้ศัพท์ ฟังให้ได้ศัพท์ให้มันได้ความมันจะไม่ ถ้าฟังให้ได้ศัพท์ได้ความนี่นะมีการ พยายามทำความเข้าใจในสำนวนภาษามันจะ คือมันจะได้ประโยชน์มากก็คือฟังแต่ละครั้งมันมันจะ ได้ประโยชน์มากประโยชน์มากหมายถึงว่ามันจะมีการเข้าใจ คือมันไม่จำเป็นต้องไปเอามาหมดหรอก แต่มันจะเข้าใจ มันจะมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจากการฟัง เข้าใจจากการฟังเพราะมันจะมี คือสมาธิ คำว่าการทำความเข้าใจใน ในในข้ออรรถธรรมที่พูดมาหรือว่าตั้งใจฟัง เก็บรายละเอียด นั่นแหละมันทำให้เข้าใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆฟัง บทธรรมนั้น ตั้งหลายรอบหลายครั้งหรือว่าต้องอ่านบทธรรมนั้นตั้งหลายรอบหลายครั้ง มันถึงจะเข้าใจ บางทีก็ไม่เข้าใจนะยิ่งอ่านก็ยิ่งคือยิ่งมึนงงเพราะมันคิด มันคิดหาอยู่ แต่พอ พอไม่ได้อ่านไม่เอามาคิดเนี่ยอยู่ๆมันก็เข้าใจขึ้นมาอย่างนี้ มันมันรู้เลยว่ากำลัง มันรู้เลยว่า ไอ้ที่สงสัยเรื่องนั้นมันเข้าใจคือมันเข้าใจขึ้นมาเลย เรียกว่า คือ เราเอา เอาจิตไปเล็กๆน้อยๆแต่ว่า ความเข้าใจเนี่ยมันจะเป็นปัญญาของของ คนนั้นเองที่แตกแขนงแตกเขาเรียกว่าแตก แตกแขนงกระจายออกไปอีก มันถึงธรรมะมันจึงจึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญญา ผู้ที่มีปัญญา ผู้ที่มีปัญญาผู้ที่ สามารถเข้าใจได้ไม่งั้นพระพุทธเจ้าท่านจะเล็งพยานก็คือต้อง เจาะจงเฉพาะผู้ที่เหมาะสมแล้วก็เป็นผู้ที่ ที่ถึงเวลาแล้ว ที่เขาคนนั้นคนนั้นถึงเวลาแม้แต่จรินสามพี่น้องกำลังลุ่มหลงกำลังบูชาไฟอยู่ ท่านก็ยังไปโปรดได้ เพราะว่าท่านก็รู้ว่าเออสมควร คือสมควรนะคือท่านก็เล็งพยานแหละเล็งพยานก็ไปเห็นว่าสามจรินสามพี่น้องเนี่ย เป็นเป็นกลุ่มที่ควรเข้าไปท่านก็เข้าไปหาคนพี่ก่อน คนพี่ที่มีอำนาจมากกว่าแล้วก็ไปหาคนน้องรองไปหาคนสุดท้ายก็คือ ยศ ก็ คือใครนาทีนึงยังไงนาทีนาทีกัสสปะ นั่นแหละก็ไปไป ไต่ก็คือไปหาคนพี่คนรองแล้วก็คนน้องสุดท้ายก็ได้ทั้งหมดบริวงบริวาร เนี่ยก็คือทั้งหมดก็เป็นผู้ที่พร้อมพร้อมแต่ว่ามันก็อยู่ที่ระยะเวลาอยู่กับอยู่กับคนพี่ก็ เวลาหนึ่งไปหาคนน้องรองก็เวลาหนึ่งไปหาคน น้องสุดท้องก็เวลาหนึ่งอีก ก็คือก็ใช้เวลา แต่ละคนก็ใช้เวลาที่ต่างกันระยะเวลาที่ต่างกัน ซึ่งก็อยู่ในกลุ่มที่ไล่เลี่ยกัน คือกลุ่มกลุ่ม ที่จะคือ ถึงคือถึงเวลานั้นนะ ท่านก็เล็งพยานไปเรื่อยๆโปรดไปเรื่อยๆ แม้แต่องคุลิมานที่กำลังฮึกเหิมในการตัดนิ้วคือฆ่าผู้คนตัดนิ้ว ที่เรียกว่าจะสำเร็จวิชา คือชั้นสูง ก็ยัง ก็ยังเป็นผู้ที่เหมาะสมที่จะ คือยังเป็นผู้ที่เหมาะสมอยู่ในเครือข่ายที่เหมาะสมที่จะบรรลุธรรม นั่นแหละก็คือเขาเรียกว่าชีวิตทางโลกเนี่ยมันไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหน มีความทุกข์มีความลุ่มหลงมีความโกรธเกลียดชังมีราคะมากโทสะมากโมหะมาก แต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาแล้วเนี่ย มีปัญญา ถึงพร้อมเนี่ย มันก็เป็นผู้ที่เหมาะที่จะรู้ธรรมได้ง่ายเช่นกัน แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะมีมากนะคนที่จะรู้ธรรม บางคนบางคนก็ ไม่ก็คือ สำนวนเยอะโวหารเยอะพูดเก่งเยอะ มันก็เที่ยวพูดไปทั่วนะ หลายเวทีหลาย กลุ่มเนี้ย แต่ว่า ยังไม่ถึงธรรมเลยก็มีก็มีเยอะแยะไม่ใช่ว่ามี มีน้อยมีเยอะแยะ เพราะความอยากอยากจะพูดอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นผู้มากด้วยสัญญา การจำการจำมาเยอะยินดีในการอ่านจำ ยินดีในการฟังแล้วมันก็มันก็มีความยินดี คือมันมีความเชื่อเชื่อที่จำมานั่นแล้วมันก็ทึกทักไปเลยว่านั่นแหละคือใช่แล้วมันก็อยากจะพูดอยากจะเปิดเผยอยากจะแสดงอยากจะบอกสอนอย่างเงี้ยอยากจะกล่าวให้คนได้อื่นได้รู้ได้ ได้ยินได้ฟังอย่างเงี้ยคืออยากจะพูดนั่นแหละ นั่นก็ล้วนแต่เป็น คือความอยากนั่น ถ้าผู้ที่ถึงตรงถึงธรรม ที่มันละเอียดปาณีตเข้าไปนั่นนะโอ้ย ไอความอยากพูดเนี่ยมันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆไม่จำเป็นเขาก็ไม่พูด แต่คนส่วนใหญ่ไม่จำเป็นแต่ว่า ก็อยากจะพูด เพราะความอยากมันมันเยอะ มันก็ล้น คือมันล้นออกมา เขาเรียกว่าอยากจะล้นปากนะ อยากจะล้นออกปาก มันก็ไม่สำรวมที่ใจเพราะมันไม่เห็นใจเลยไม่ไม่รู้ไม่รู้เห็นอารมณ์ความคิดไง ออกปากเลยทีนี้ ก็เป็นเหตุให้ให้ทะเลาะขัดแย้งกันเยอะๆ ธรรมะมันจึงโฟกัส โฟกัสลงที่นี่แหละที่ กายใจหรืออารมณ์ความคิด สังเกตผู้คน มันก็ คือ ถึงจะยินดีสนใจในธรรมแต่มันก็ติดข้องในในโวหารในภาษาเยอะแยะมากมายติดในภาษาโลกติดใน คำในศัพท์อย่างเงี้ยอยากจะได้ยินได้ฟังคำนั้นบ่อยๆอย่างเงี้ย คำนั้นแบบนี้มันเป็นเท่ดีมันเป็น คำคมวลีเด็ดอะไรต่างๆคือเขาคนก็ชอบ ชอบแบบนั้น เพราะมันเป็นความหลงอย่างหนึ่งเช่นกัน ถ้าเข้าใจสังขารจริงนี่คือมันไม่ไม่มันจะไม่เป็นต้องการสังขารหรอกคือมันไม่มีความอยากจะได้ยิน ได้ฟังอะไรคือไอ้ความอยากมันไม่มีนะ ไม่ไม่ไม่ใช่ คือไม่ใช่ว่ามันจะอยากไปฟังอันนั้นอยากจะไปฟังอันนี้คือมันไม่ใช่ แต่มันจะอยู่ในลักษณะที่ว่าปกติธรรมดาได้ยินได้ฟังอะไรมันก็เป็นเรื่องของผัสสะ ของการรับรู้เท่านั้นเอง เนี่ยคือมันจะเป็นอย่างนี้เป็นไป ถ้าถึง ถึง ถึงธรรมนะ อยากให้มันจะหายจืดจางเบาบาง อยากอะไรมันเบาบางลงหมดนั่นแหละ คือเขาก็ไม่อยู่คือมันขึ้นอยู่กับกำลังนี่แหละกำลังของเรานี่แหละกำลังของ กำลังของเราความ ชัดเจนในรู้นั่นแหละ จะบอกว่าจิตหรือจะบอกว่าสติก็ได้มันอ่อนกำลังมันก็นั่นแหละ มันก็ไอ้ตัวนั้นมันก็ปรุงขึ้นมาคือกิเลสที่มันเห็นไหม คือมันไม่ได้ดิ้นเนี่ยเพราะมันมันมันไม่ได้ดิ้นคือช่วงที่ มีสติอยู่มันไม่ได้ดิ้นคือช่วงนี้อ่อนกำลังมันก็ชักจะดิ้น เป็นเรื่องเป็นราวออกมา ทุกอย่างมันก็มีเหตุ มีเหตุให้เป็นไป ถ้าขึ้นเราคือเราเคยบอกแล้วว่า เอ่อกรรมร่วมกันกรรมร่วมกันกรรม กรรมสัมพันธ์กรรมร่วมกันมันสำคัญ อืม มันมันมันมีผลมันมีผลไปได้ทั้งหมด บางครอบครัว บางครอบครัว ลูก หรือว่าผัว ไปทะเลาะกับ เนี่ยไปทะเลาะกับคนคนหนึ่ง ที่ไอ้คนคนนั้นเนี่ยคือกลับมาฆ่าทั้งครอบครัว เห็นไหมมันกรรมสัมพันธ์กันมันเชื่อมโยงก็คือก็นี่แหละมันมีเหตุ ถ้าหากว่ามันไม่มีการเกี่ยวข้องกันมันก็ไม่มันไม่ มันไม่เป็นแบบนี้ก็ได้แหละเรื่องกรรมมันจึงโอ้ เดี๋ยวบอกว่ามันซับซ้อนก็ได้ <coughs> มันก็ทั้งอดีตทั้งก็ทั้งปัจจุบันนั่นแหละปัจจุบันนั่นแหละก็คือที่มันมี จะบอกว่ามันคือทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันเป็นปัจจุบันชาติต้องมองปัจจุบันชาติเป็นสำคัญเรารู้จักกันในฐานะแบบไหน แล้วก็มันมันมีการต้องการ คือต้องการเงินทองจากกันและกันต้องการโชคโกงต้องการทรัพย์สมบัติ ก็ในปัจจุบันชาติซึ่งมันเกิดเนี่ยก็คือนี่แหละคือจากความโลภความอยาก มันเกิดการ วางยงวางยาอะไรยังไงบ้างต่างๆนานาก็ขึ้นอยู่กับว่า เขาจะวางแผนทำแบบไหน เห็นไหมก็มันมันมีแต่ ก็คือจากที่ไม่เคยเจอไม่เคยเห็นกันก็มามาเจอมาเห็นกัน แล้วก็เกิดการ คือมาเจอมาเห็นกันแล้วก็มีการ เขาเรียกว่า ผูกมิตรปฏิสัมพันธ์กัน คือด้วยด้วยความเป็นอาจจะเป็นมิตรเป็นเพื่อนฝูง สุดท้ายก็คือก็ลงเอยด้วยกัน เห็นไหม คือมันก็จบลงด้วยตัณหาเช่นกันคือความอยาก ความอยาก เขาอยากได้อะไรอยากได้ทรัพย์สินมันก็คือความเป็นตัณหานั่นแหละ อยากได้ทรัพย์สินมันคืออยากได้ความสมใจอยาก ก็เกิดการวางยาก็คือตัณหาอีกเช่นกันก็อยากจะทำร้ายอยากจะกำจัด สังเกตถ้ามองเป็นกระแสถ้าไม่มองเป็นคนมันจะเห็นเป็นแต่เขาเรียกว่าความอยาก เขาเรียกว่ากระแสเหตุปัจจัยที่มันผลักดันให้ ให้ก่อพฤติกรรมแบบนั้น